อยากเป็นหัวหน้างานที่มีความโดดเด่น จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คนที่เป็นหัวหน้างานที่มีความโดดเด่นนั้นเนี่ยเขาจะมีหนึ่งนิสัยที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาคือ คิดทุกอย่างเป็นกลยุทธ์ คำว่ากลยุทธ์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากลยุทธ์องค์กร แต่หมายความว่าเขาจะคิดกระบวนการทุกอย่างหรือหาวิธีอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้ เช่นทำอย่างไรให้วันนี้ไปทำงานได้ในเวลาที่กำหนด ทำอย่างไรให้ผลงานที่เราต้องการนี้เกิดขึ้นณ วันพรุ่งนี้หรือวันรุ่งขึ้นตามที่เรากำหนดขึ้นมาได้ กระบวนการเหล่านี้นะครับเขาก็จะคอยมองสิ่งต่างๆอยู่รอบข้างว่าเขามีอะไรอยู่ในมือกำลังเจอสถานการณ์อะไรบ้าง และตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้สิ่งที่ต้องการนั้นเกิดขึ้น วิธีการคิดแบบกลยุทธ์จะช่วยทำให้หัวหน้างานนั้นคิดได้ว่า ตอนนี้ทีมงานเขาจะต้องทำอะไร แล้วจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างในทีมงานของตัวเองเพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ แล้วค่อยๆสะสมสิ่งเหล่านี้ให้เพิ่มระดับมากขึ้นไปเรื่อยๆ จากกลยุทธ์ระดับบุคคลไปสู่กลยุทธ์ระดับองค์กรนั่นเอง หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ